สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี หกสี่ ข้อที่ ห้า นะคะ โจทย์กำหนดให้บ่อเลี้ยงปลารูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบ่อหนึ่ง กว้าง x ยาว y ลึก z โดยที่ให้อัตราส่วน x ต่อ y บวก z กับ z ต่อ x บวก y มา และให้ความยาวก็คือ y ยาวกว่าความลึกก็คือ z อยู่ หก หน่วย เขียนเป็นสมการเลยเนาะ จะได้ดูง่าย โจทย์ให้หาพื้นที่ของก้นบ่อเลี้ยงปลา ก้นบ่อก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหม ก็เท่ากับ x คูณ y นั่นเองที่โจทย์ต้องการ ทีนี้ลองสังเกตสิ่งที่มันให้มาเนาะ ไออัตราส่วนเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถทำให้อัตราส่วนเนี้ยมันเชื่อมกันได้เนาะ x ต่อ y บวก z ต่อสองก้อนนี้บวกกันก็เป็น x บวก y บวก z ใช่ปะ ก็เท่ากับหนึ่งต่อห้าต่อด้วยหกถูกปะ เพราะงั้นเราจะพบว่า x ต่อ x บวก y บวก z เนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนหกเลย หรือถ้าเรามองอีกก้อนหนึ่งอ่ะมันเป็น z ต่อ x บวก y จับบวกกันมันก็เป็น x บวก y บวก z เหมือนเดิม ก็จะเท่ากับสองต่อสามต่อห้า เพราะงั้น z ก็เลยเท่ากับ x บวก y บวก z หารด้วยสองส่วนห้าเนาะ ทีนี้เพื่อให้มองง่ายเราลอง เราลองปรับ x บวก y บวก z เป็นตัวแปรสักอย่างหนึ่งเป็น a แล้วกัน เราก็จะเห็นว่าเราหาอัตราส่วนของ x ต่อ y ต่อ z ออกมาได้เนาะ เพราะว่าทุกอย่างจะจัดอยู่ในรูป a เป็นหนึ่งส่วนหก a กับสองส่วนห้า a เพราะงั้น y ก็คือ a ลบหนึ่งส่วนหกลบสองส่วนห้าใช่ไหม เพราะงั้นก็เหลือแต่คำนวณออกมา ก็เป็นสามสิบลบห้าส่วนสามสิบลบด้วยสิบสองส่วนสามสิบ a เนาะ ที่เหลือก็คือคิดเลขเป็นสิบสามส่วนสามสิบ a อ่าฮะ ทีนี้เราก็เอาไปแทนในสมการที่เรามีตอนแรก y ลบ z เท่ากับหกใช่ไหม เราจะหาค่า a ออกมานั่นแหละ y ลบ z เท่ากับหก สิบสามส่วนสามสิบ a ลบด้วย สองส่วนห้า a ก็เท่ากับหก เพราะงั้นคิดเลขออกมาเนาะ เราจะได้ a เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะงั้น เราก็หาได้ทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z แหละ ก็คือแทนออกมาได้เป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนหก a x ก็เท่ากับสามสิบ y เท่ากับ สิบสามส่วนสามสิบ a ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบแปดเนาะ ส่วน z ก็เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เอ่อ รีเช็คนิดนึงว่าคิดเลขถูกก็บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ โอเค แปลว่าถูกต้อง เพราะงั้นพื้นที่ก้นบ่อที่มันต้องการก็เลยเป็น x คูณ y เท่ากับสามสิบคูณด้วยเจ็ดสิบแปด ก็เท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบนั่นเอง ตารางหน่วย ก็เป็นคำตอบที่เราต้องการ ทีนี้คำถามคือเราจำเป็นไหมที่จะต้อง ทำให้มันเป็น x บวก y บวก z อะแล้วก็ปรับอยู่ในรูปอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นเนาะแค่ถ้าเรามองออกอะมันก็จะคำนวณง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเราสามารถเชื่อม x y z ให้มันอยู่ในตัวแปรเดียวกันได้เลย อีกทางเลือกหนึ่งถ้าเรามองไม่ออกอะเราก็อาจจะ แก้สมการมันตรงๆก็ได้เนาะ สมมติตอนแรกเรามาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราจะคูณขึ้นไปเป็น ห้าเอ็กซ์ เท่ากับ y บวก z เป็นสมการหนึ่ง แล้วก็ ไออัตราส่วนอีกอันเป็นสมการสองออกมา แล้วเรามาแก้สองสมการนี้ มันก็ทำออกเหมือนกันเนาะ เพราะงั้นจริงๆมันก็ทำได้ค่อนข้างหลากหลายวิธี อืม ก็จะเลือกทางไหนก็ได้